โอเคกราบสวัสดีกันยามเย็นกันอีกเช่นเคยครับผมมาพบกับ ผมอีกแล้วนะผมจอนปั่นไปเรื่อยครับผม ซึ่งเย็นนี้ก็จะมาเล่น Lucky Neko อีกเช่นเคยนะผมโอ้โหรอบเช้านี้ถือว่า โอ้โหหนักมาก เข้าเนี่ยโอ้โห free spin นี่แบบ วันน้อยๆไม่เข้าเท่าไหร่แต่มากๆเนี่ยโอ้โหเข้ากระจัดกระจายกันทีเดียวครับผม โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบใดๆทั้งสิ้นนะผม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะผม ดูเพื่อเป็นความสนุกและความบันเทิงกันเท่านั้นนะผม ไม่แนะนำให้ทำตามครับผม โอเคครับผมผมก็จะมาเปิดหัวทุนที่ 402 บาทครับผม กับ bet 7กันเลยนะผมผมก็จะใช้สูตรผมอีกเช่นเคยก็จะเปิด turbo mode กันเลยนะผม ตั้งแต่เริ่มเกมกันเลยนะผม กลับไปที่ 50 รอบครับผมมาครับผม ไม่เสี่ยงก็ซีครับผม สูตรนี้ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกับตอนที่ผมเล่นยามเช้าๆครับผม เย็นนี้ก็ไม่หวังเอาอะไรมากครับผม ก็เล่นไปแบบพอขำๆเอามา หาตังค์นิดๆหน่อยๆครับผม โอ้โหเปิดมาสวยงามเลยครับผม ก็ไม่ได้หวังอะไรกันมากครับผม มาปั่นกันสนุกสนุกกันไปดีกว่าครับผม ลุ้นกันยาวๆเพลินๆไปกันเลยดีกว่าครับผมมา คูณมาไหลยาวๆ FC ท่านใดก็สามารถแนะนำเกมให้ผมเล่นได้นะผม ที่ FC เคยเล่นแล้วมันแตกดีแตกหัวก็โปรดแนะนำ มากันได้เลยนะผม แล้วผมก็จะลองไปเล่นตามที่ FC ขอดูนะผม โอ้โห มาอีกมา ลงมาอีกมา ลงมามา ลงมาเว้ยเฮ้ยเบ็ด7เลยนะเว้ย มันต้องเข้าดิเหมือนกับรอบเช้าอ่ะ มาขอแบบรอบเช้าอ่ะ โอ้ มาแบบรอบเช้าอ่ะ มา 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 โอ้โหร้องสนั่นหวั่นไหวเมี้ยวเมี้ยวเนี่ย มา นิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น มันก็จะมาเป็นแบบนี้อีกเช่นเคย ตามสไตล์ ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย น่าคงจะหนักน่าดูเหมือนรอบเช้าแน่นอนเลย ผมคิดว่านะ ขอหนักๆเลยดีวะลูกพี่ โอ้ ว่าแล้วก็มันเกลืออยู่นั่นน่ะ มา ขอยาวๆมาไหลมา มาวายมา นั่นแหละมา มา มาอีก มา แมวคูณหด โหดนั่นแหละ ไปยาวๆไป โอ้โหไม่มีเอ มา free spin มาอีกแล้วก็ดอกปาฏิหาริย์ดิ พัดม่วงมาก็สวยสิโอ้โห ก็ขอได้ตามใจสั่งนี่มันก็คงจะโอเคเลยนะน่ะ มา คูณ6มา เอาอีกมา ชอบมากเหมียวคูณข้างนอกเลย มา โอ้เข้าอีกแล้วผม วันนี้รู้สึกว่ามันเข้า free spin บ่อยกว่าของเมื่อวานอีก ผมเมื่อวานนี้รู้สึกว่ามันเข้ายากมากเลย เข้าแล้วแต่ก็เกลือนะ มา คูณมา โอ้โห เข้าคูณมาอีกแบบเมื่อกี้เนี่ยโอ้สวยเลยนั่นน่ะ มาอีกมาลงมา มาหนักหน่อยมา สักครั้งเดียวเนี่ยมา ครั้งเดียวเนี่ยขอครั้งเดียวเนี่ย โอ้ มาขอครั้งเดียวพอ นั่นแหละมา นี่ขอแค่ครั้งเดียวพอ จะได้มาสวยๆไง โอเค ยังถือว่าได้สวยมาอยู่ เข้าอีกมันเข้าอีกมาอีกมันก็ดอกปาฏิหาริย์เลยนะเนี่ย มันก็ดอกปาฏิหาริย์เลยแหละถ้ามันมาอีกอ่ะ แต่แมวรู้สึกว่าแมวมันเข้าดีน่าจะแมวทองเข้านะ แมวทองต้องมาแหละมา อ้าวเข้าอีกแล้ว free spin เข้าเรื่อยๆ มาเข้าเรื่อยๆขอโดนๆมา ให้มันโดนใจกัน FC กันหน่อยมา ให้โดนใจ FC กัน โหดๆหน่อยมา มาเข้าปั้นนะนั่นแหละ ให้โดนใจ FC หน่อยฮะ มา คิวอ่ะ มาอีกโอ้ มาคูณหลายๆคูณยาวๆกันมาเลยมา ลงมาอีกมาขอลงมาอีก ขอลงมาอีกโหดๆหน่อยมา มา โอ้คูณมาแต่ไม่แตกเนี่ย นั่นแหละ ขอสักครั้งก็ยังดี นี่มันก็สวยสิ มาอีกครั้งหนึ่งมา โอ้ ถือว่าได้มาไม่เร็วครับผม เข้าหินก็ดอกปาฏิหาริย์แหละ พัดม่วง โอ้คูณโหดเกิน มา <coughs> มาอีกเนี่ยเน้นแต่งนอกมาอีกก็สบายดี มา อีกมาเค มาโคมแดงอ่ะ โคมแดงไม่มาเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวต่อไปขอขึ้นเบ็ดแล้วกัน ขอขึ้นเบ็ด50กันเลย แล้วก็เบ็ด100กัน อ้าวอย่าว่า free spin เข้าอีกนะเนี่ย มา เอากันลุ้นกันคนนี้นะ เข้าก็เข้ามา มา เอาละมา โอ้โห เข้าอีกแล้ว free spin มาขอปังๆมาขอเด็ดๆลงมา ขอเด็ดๆลงมา ลงมาอีกมา ลงมาอีกมาเลย มา มาโหดโหดมาโหดโหด มันแหละสวย ไม่นิ่งไม่นิ่งขอแค่นี้แหละขอไม่นิ่งอ่ะ โอ้โห เป็น ถ้านิ่งขอขึ้นเบ็ดเลยนะกันนะเว้ย ไม่ขึ้นนะขอขึ้นเบ็ดเลยนะเว้ย มันต้องมาแล้วขอขึ้นเบ็ดเนี่ย โอ้โหต้องขึ้นเบ็ดซะแล้วอย่างเงี้ย ขอขึ้นเบ็ดโหดเลย ขอขึ้นโหดๆขึ้นหนักๆเลยมา โอ้โห คูณโหดซะเหลือเกิน โอ้โห ว้าว เหมียวต้องลงแล้วมา ขอเหมียวลงแถวหน้าเนี่ยมึงเอ้ย ลุ้นอีกแล้วเหมียวเนี่ยโอ้โห หลอกโหดเกิน อ้าวหมดขึ้นเบ็ดมันก็ เข้ามาเนี่ยโหดชิบหายเลย ไม่เอาอะไรมากวันนี้ ขอแค่นี้พอ ไม่ขอเยอะหรอกเอาแค่นี้แหละ มาไปเรื่อยๆมา 4,000 นิดๆพอ มา ขอแค่นี้แหละขอ4,000 นิดๆพอ เนี่ย ไม่ต้องการอะไรเยอะพอแล้วแค่นี้แหละ กล่อมดีเฮ้ย มาเป็นข้าวปั้นเหรอมึงเอ้ย มาช้าไปซะแล้วไปมาอีกมา มาเรื่อยๆมา แค่นี้พอแล้วโอ้โห สวยจัดประหลัดบอก โอ้โห ก็เปิดมาหัวทุนแค่มา400นิดๆนะผมโอ้โหได้มาที่ 4,300 โอ้โหถือว่าสวยก็ถือว่าสวยครับผมไม่ได้ต้องการอะไรมากนะผมวันนี้ เย็นนี้ก็โอเคขอนิดๆหน่อยๆก็พอครับผม กับเล่น แค่ที่ bet 7 บาทแบบไม่ขึ้น bet กันเลยนะผม โอ้เย็นนี้ถือว่าได้มาโอเคอยู่ทั้งเข้า free spin บ้างเข้าแตกนอกบ้างครับผม แต่ก็ถือว่าสวยไม่ใช่เล่นเลยครับผม โอเคผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผม เพื่อในการทำคลิปต่อๆไปกันนะผม โอเคครับผม งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ